อาจารย์ดังวิเคราะห์พฤติกรรมเป๊ก เศรณีหมดรักฉับพลัน จากกรณีความรักของเป๊ก เศรณีและเพลงชลธิดาสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการล่าสุดอาจารย์หมอสุรัตน์เจ้าของเพจดังสาระสมองกับอาจารย์หมอสุรัตน์ออกมาโพสต์มุมมอง ไซโคไลยีแบบหมอสมองไม่ใช่หมอดู พร้อมอธิบายว่าทำไมคนถึงเชื่อในอาถรรพ์เลขคี่ ไม่ว่าจะเป็นรักเจ็ดปีหรือแต่งงานเจ็ดปีพัง หมอสุรัตน์ชี้แจงว่าความเชื่อเหล่านี้เกิดจากธรรมชาติของมนุษย์ที่ชอบความสมดุลทำให้เลขคี่ถูกตีความว่าไม่ลงตัว สมองจึงเผลอโทษตัวเลขเมื่อความรักไปไม่รอด นอกจากนี้สมองมนุษย์ยังมีนิสัยหาความหมายจากเหตุการณ์ต่างๆแม้จะเป็นเรื่องบังเอิญเช่น ถ้าเคยเลิกปีที่สามมาก่อนก็จะเฝ้าระวังปีที่สามในรักครั้งต่อไปจนกลายเป็นเซลล์กลัวทำให้เหตุการณ์เกิดขึ้นจริง ด้านงานวิจัยที่คนพูดถึงอย่างเจ็ดปีหรือปีที่เจ็ดแห่งความเสี่ยงพบว่าความพึงพอใจในชีวิตคู่มักลดลงช่วงปีที่ ห้าถึงแปด โดยเฉพาะเมื่อมีภาระครอบครัวความเครียดหรือสื่อสารน้อยลงเช่นเดียวกับสามปีของคู่รักยุคใหม่ ปีที่สามมักเป็นช่วงหลงลดลงและต้องปรับสู่รักที่ลึกขึ้น สรุปชัดจากมุมมองหมอสมองไม่มีอาถรรพ์เลขคี่ มีแต่พฤติกรรมขี้ๆที่เราไม่แก้ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ